สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ดาวพระเกตุดวงนี้ค่ะ โคจรเข้ามาอยู่ร่วมราศีกับดาวพระราหูนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด สิบสอง ราศีนั้น ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดู ดาวพระราหูดวงนี้เลยนะคะ มาจากภพสุภะของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนปี หกสาม แล้วนะคะ แล้วเขาจะอยู่ยาวไปเลยนะคะ จนถึงเดือนมีนาคมปี หกห้า ค่ะ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ ที่ดาวพระราหูอยู่ในเรือนวินาศนี้ ก็จะเกี่ยวข้องนะคะ ความน่าเชื่อถือของท่าน เครดิตต่างๆของท่านนั่นเองนะคะ รวมไปถึงนะคะ การต่างประเทศ ญาติผู้ใหญ่ การที่ทำอะไรแล้ว หมายถึงสิ่งดีงามของท่านนะคะ ชื่อเสียงเกียรติยศหรือการประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ เมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศแล้วได้ตำแหน่งนิจเช่นนี้นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่จิราพยากรณ์ไปนั้นก็จะมีความลดน้อยถอยลงไปหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ยังไม่ปรากฏแน่ชัดก็เป็นไปได้นะคะ หรือในช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะโดนคนนะคะ ใส่ร้ายป้ายสีทำลายเครดิตความน่าเชื่อถือของท่าน อย่างนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ หรือถ้าท่านใดนะคะที่ทำเกี่ยวกับการส่งออกหรือเกี่ยวกับต่างประเทศช่วงระยะเวลานี้ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าที่ควรนั่นเองนะคะ และในตรงจุดนี้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะอาจหมายถึงนะคะศัตรูที่เปิดเผยไม่เปิดเผยก็เป็นไปได้ค่ะ ที่จะมาทำลายไอ้ความน่าเชื่อถือของท่านตรงจุดนี้นะคะ หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายนะคะ ที่มาทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ท่านตั้งใจจะทำนี้นะคะ ที่จิราพยากรณ์ไปไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ หรือถ้าประสบความสำเร็จก็ได้เพียงน้อยนิดเท่านั้นเองนะคะ แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระเกตุดวงนี้ค่ะ โคจรเข้ามาอยู่ร่วมราศีกับดาวพระราหู เลยทำให้ดาวพระราหูดวงนี้นะคะ มีพละกำลังเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถ้าในดวงเดิมของท่านใดนะคะ ดาวพระราหูดวงนี้เด่นดีนะคะ ก็จะช่วยให้ สิ่งที่จิราพยากรณ์ไปไม่ว่าเครดิตความน่าเชื่อถือการเกี่ยวกับต่างประเทศ ความสำเร็จของท่านนั้นนะคะ ก็จะสามารถประสบความสำเร็จหรือสามารถที่จะดึงตัวเองขึ้นมา ตรงจุดนี้ได้ค่ะศัตรูที่เปิดเผยหรือไม่เปิดเผยนะคะที่มาทำให้ท่านนะคะเกิดความเสื่อมเสียในชื่อเสียงเกียรติยศหรือรวมไปถึงนะคะบางท่านอาจจะมีคดีความก็จะสามารถพลิกฟื้นทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะแต่ถ้าในดวงเดิมของท่านใดนะคะดาวพระราหูนี้ไม่ได้ให้คุณกับท่านนะคะก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างมากมายเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามกันนะคะในคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมิถุนกับดวงดาวก็คือพระราหูกับพระเกตุค่ะไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะสำคัญค่ะอยู่ที่พื้นดวงเดิมของท่านนะคะว่าดาวพระราหูดวงนี้นะคะให้คุณหรือให้โทษกับท่านนั่นเองค่ะถ้าให้คุณก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะถ้าให้โทษนะคะเราก็จะต้องมาทำการแก้ไขนะคะมีสติค่ะมี วิจารณญาณเอาคำพยากรณ์นั้นนะคะมาปรับมาแก้ในจุดที่บกพร่องนั้นให้ดีที่สุดเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะลัคนาราศีมิถุนนั้นนะคะ ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะความแม่นยำถึงจะมีมากกว่าดูในลักษณะของราศีนะคะถ้าท่านใดไม่ทราบว่าท่านอยู่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมค่ะส่งวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดมานะคะก็จะมีการผูกดวงวางลัคนาให้ค่ะจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะส่วนถ้าท่านใดนะคะอยากจะไปหาลัคนาของท่านเองนะคะไม่อยากจะเปิดเผยวันเดือนปีเกิดของท่านก็สามารถเข้าไปใน Google นะคะ search หา การหาลัคนาราศีได้เลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ